ชมรมดนตรีของเราก่อตั้งเมื่อ 47 ปีที่แล้ว แล้วเรากำลังจะรับสมัครเด็กรุ่นใหม่เป็นรุ่นที่ 48 เราไม่ได้สอนดนตรีอย่างเดียวนะครับ เราสอนถึงการใช้ทักษะในการใช้ชีวิต รุ่นพี่ดูแลรุ่นน้อง รุ่นน้องต้องเคารพรุ่นพี่ การใช้ชีวิตเป็นหมู่คณะ ต้องทำอย่างไร การเป็นผู้นำทักษะการเป็นผู้นำทำอย่างไร การนำวงซ้อมทำอย่างไร และในปลายปีเราจะมีการพานักเรียนไปเข้าค่าย เพื่อให้รู้จักการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน นักเรียนจะต้องไปหาที่พัก ติดต่อเรื่องอาหาร ทุกอย่างต้องทำเองหมด ครูจะดูแลอยู่ห่างๆและเป็นพี่เลี้ยงเขา พวกเราหวังว่าคุณพ่อคุณแม่คงเห็นความสำคัญ แล้วอนุญาตให้นักเรียนมาทำกิจกรรมดนตรีร่วมกับพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
คุณแม่น้องเฮาส์กับน้องเจียนะคะน้องเป่าทรัมเป็ตทั้งคู่อยู่ป.3 กับป.5 นะคะ จากที่เข้ามาดุริยางค์เนี่ยค่ะเราสังเกตลูกว่าเป็นเด็กที่ไม่มีสมาธิ แต่ว่าพอผ่านไปสักช่วงหนึ่งเนี่ย ลูกเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย คือเป็นเด็กที่มั่นใจมากขึ้น มีความตั้งใจกล้าแสดงออก คือตอนช่วงที่ลูกเข้ามาใหม่ๆเนี่ยค่ะจำได้ว่าน่าจะยังไม่เต็มปีนะคะคุณครูบอกว่าคุณแม่ จะให้ลูกไปแข่งคุณแม่ตื่นเต้นมากค่ะแต่ว่า ลูกไปค่ะแล้วก็ คือกลับมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเขามีความมั่นใจมากขึ้นมีความตั้งใจแล้วก็มีพัฒนาการขึ้นเป็นลำดับค่ะ คือเห็นลูกเนี่ยสนใจที่จะเป่าทรัมเป็ตอย่างจริงจังเราก็พาเขาไปซื้อทรัมเป็ตเนาะ สิ่งที่เราทึ่งมากเลยคุณครูเนี่ยค่ะสอนลูกวิธีการตรวจเช็คเครื่องการ สังเกตว่าเครื่องเนี่ยมีอุปกรณ์ที่ครบไหมมีสภาพสมบูรณ์ไหมซึ่งเด็กสามารถที่จะทดสอบแล้วก็ทำได้หมดเลยเหมือนผู้ใหญ่อยากให้เด็กๆทุกคนได้เข้ามาเรียนที่ชุมนุมดนตรีนะคะคุณพ่อคุณแม่จะพบความมหัศจรรย์ค่ะแล้วจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของลูกเพราะว่าการที่เด็กได้อยู่กับดนตรีเนี่ยเด็กมีความสุขมากเขาจะได้เจอเพื่อนเจอคุณครูที่น่ารักจะเจออีกความรู้สึกอีกบรรยากาศหนึ่งที่มันต่างจากการเข้าห้องเรียนปกติอะค่ะ